สวัสดีครับ พบกับโบ๊ท แอล พี เค อีกครั้งหนึ่ง ยามบ่ายวันนี้ วันนี้เราจะมานำเสนอในสองส่วนสำคัญสำหรับผู้มีรถยนต์ทุกๆท่านนะครับ ส่วนแรกก็คือ ข้อควรระมัดระวังในการล้างรถ ว่าเราต้องระมัดระวังยังไงบ้างสำคัญมากเลยนะครับ ส่วนที่สองวันนี้คือวิธีการดูแลรักษารถอย่างง่ายๆ เราสามารถดูแลเองที่บ้านได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครเลย ยังไงวันนี้ ตามไปดูกัน มาถึงข้อควรระวังในการล้างรถที่เป็นข้อควรระวังง่ายๆนะครับ ข้อควรระวังแรกก็คือเรื่องของการใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดทำความสะอาดรถ รถมาใหม่ๆแล้วเราไม่ควรที่จะใช้ผ้าแห้งหรือว่าผ้าหมาดที่เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดรถเลยนะครับ เพราะตัวรถเนี่ยยังมีขี้ฝุ่นตกค้างอยู่ ถ้าเราเอาผ้าเข้าไปเช็ดตัวเม็ดขี้ฝุ่นเนี่ยมันจะถูไปกับผ้าทำให้รถเป็นรอยได้ครับเราควรจะใช้ในการชโลมฉีดน้ำไล่ฝุ่นออกให้หมดก่อน แล้วค่อยทำการเช็ดรถจะทำให้รถเราไม่มีรอยครับ พูดถึงในเรื่องของขั้นตอนในการเช็ดรถที่ถูกต้องแล้ว มาถึงขั้นตอนในการใช้ฟองน้ำในการล้างรถ ฟองน้ำในการล้างรถเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฟองน้ำมีหลายประเภทนะครับ ฟองน้ำตัวแรกที่อยากจะแนะนำเลยคือเป็นฟองน้ำตัวหนอนตัวนี้นะครับ ข้อดีของฟองน้ำตัวหนอนคือเอาไว้เช็ดบริเวณพื้นผิวทั้งหมดนะครับที่เป็นตัวรถ เพราะตัวนี้มันจะเป็นฟองน้ำที่มีความนุ่ม แล้วก็เช็ดทำให้ขจัดคราบสิ่งสกปรกแล้วก็ไม่เป็นรอยได้ พอเวลาเราเอาฟองน้ำเนี่ยเข้าไปจุ่มไว้ในน้ำเศษฝุ่นต่างๆก็จะตกลงทั้งหมดโดยที่จะไม่เกาะขึ้นมาทำให้ตัวรถเป็นรอยจากเศษฝุ่นเก่าอยู่ตัวฟองน้ำตัวหนอนถือว่ามีความสำคัญมาก ตัวต่อมาที่เราจะแนะนำในการใช้คือฟองน้ำใยบวบ ฟองน้ำใยบวบคือตัวนี้ ฟองน้ำใยบวบเอาไว้สำหรับในการเช็ด ทำความสะอาดบริเวณล้อทั้งหมดแล้วก็ซุ้มล้อนะครับ เพราะฟองน้ำใยบวบตัวนี้ จะมีความหยาบกระด้างมากกว่าฟองน้ำตัวหนอนนะครับซึ่งจะทำให้จัดการในเรื่องของคราบสกปรกของซุ้มล้อแล้วก็ล้อออกได้หมดนะครับตัวที่สามฟองน้ำที่แนะนำใช้คือฟองน้ำขนแกะฟองน้ำขนแกะตัวนี้นะครับจะมีความนุ่มแล้วก็มีความเนียนแล้วก็สามารถช่วยกระจัดคราบบริเวณไหนได้ดีได้บ้างฟองน้ำขนแกะควรใช้บริเวณที่เป็นด้านซุ้มล้อด้านล่างนะครับตัวข้างล่างหรือว่าตัวที่เป็นข้างๆซุ้มล้อเพื่อที่จะเวลาทำความสะอาดแล้วตัวซุ้มล้อด้านล่างเนี่ยบางทีบางครั้งเราอะติดรถยางมะตอยคราบอะไรมาตัวนี้จะเก็บความสะอาดได้ดีแล้วก็รวมทั้งความสะอาดบริเวณห้องเครื่องด้วยนะครับเป็นฟองน้ำสำคัญตัวที่สามส่วนตัวสุดท้ายเลยก็คือแปรงขัดล้อตัวนี้นะครับแปรงขัดล้อก็แนะนำเลยว่าบริเวณล้อที่เป็นคราบข้างในแน่นๆตัวแปรงขัดล้อเนี่ยจะสามารถช่วยให้เซาะ ซอนเข้าไปถึงข้างในสุดของข้างในล้อได้จะช่วยทำให้เงางามทั้งข้างนอกแล้วก็สะอาดทั้งข้างใน ถือว่าการเช็ดรถและการใช้ฟองน้ำก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้รถเราสะอาดแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองดูว่าขั้นตอนในการล้างหรือว่าผ้าที่ใช้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้ขั้นตอนในการล้างต่อเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของขั้นตอนในการขัดสีเคลือบสีกันข้างในเลยนะครับเชิญเลย มานะครับในส่วนที่สองของวิธีการดูแลรักษารถอย่างง่ายๆนะครับจริงๆแล้วมีสามวิธีที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านอยู่นะครับวิธีแรกเลยก็คือว่าตัวรถน่ะนะครับผมสภาพผิวรถไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับผมแนะนำในส่วนของการลงแว็กเคลือบแว็กหรือว่าเคลือบพรีเมียมนะครับเพราะว่าการเคลือบแว็กเนี่ยจะช่วยปกป้องสีรถให้เงางามอยู่ตลอดเวลาช่วยป้องกันรังสี ยู วี ที่กระทบเข้ามาตัวรถและลดการเกาะของแมลงด้วยนะครับการแว็กพรีเมียมแนะนำเลยว่าควรทำทุกๆ สามถึงสี่ เดือนนะครับของ แอล พี เค เราก็มีโปรโมชั่นในส่วนของการแนะนำแว็กนะครับในส่วนที่สองนะครับผมเป็นการทำให้สีรถผิวสีรถกลับคืนสภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าวิธีที่สองคือวิธีการขัดลบรอยนะครับผมโดยรถที่เราผ่านการใช้งานมาแนะนำว่าทุกๆหนึ่งปีนะครับควรจะมีการขัดลบ รอยของรถที่เกิดขึ้นนะครับผมของ แอล พี เค ของเราก็มีการขัดลบรอยทั้งหมด สาม step ด้วยกันนะครับ step แรกก็คือในการขัดลบรอยขนแมวหรือว่าลบรอยหยาบนะครับผมสองก็เป็นการขัดละเอียดนะครับเพื่อทำการเกลี่ยสภาพผิว สาม ทำการชักเงา โดยวิธีในการขัดลบรอยเนี่ยแนะนำว่า หนึ่ง ปีควรจะทำหนึ่งครั้งนะครับผมจะช่วยให้ผิวรถเปล่งปลั่งฉ่ำอยู่สม่ำเสมอนะครับส่วนวิธีที่สามที่จะบอกเลยว่าเป็นวิธีทำแล้วจบแน่ๆในส่วนของตัวรถนะครับก็คือแนะนำในส่วนของการเคลือบแก้ว หรือว่าเคลือบเซรามิกไปเลยนะครับเพราะการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเนี่ยจะช่วยปกป้องมลภาวะทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่เล่ามาตั้งแต่เริ่มนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลรถเพราะว่าการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกช่วยดูแลรถด้วยนะครับอย่างเช่นคันนี้ ลูกค้าต้องขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่นำ Fortuner ตัว Legender นะครับคุณลูกค้าท่านนี้ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลรถก็เลยนำรถมาให้ แอล พี เค เราทำการเคลือบแก้ว Veloce One Plus ตัวนี้เลยเพราะว่าการเคลือบแก้ว Veloce One Plus ตัวเดียวจะดูแลได้ยาวถึงสองปีเต็มโดยที่ล้างรถง่ายมากนะครับซึ่งการเคลือบแก้ว Veloce One Plus ของ แอล พี เค เราแล้วเราก็จะทำการเคลือบห้องเครื่องให้ใหม่อยู่ตลอดเวลาในส่วนที่สองเราก็ทำการเคลือบกระจกเพื่อไม่ให้น้ำเกาะบริเวณกระจกเวลาเราขับรถทางไกล อันที่สามเราก็ทำการเคลือบล้อแม็กทั้งหมดสี่ล้อเพื่อที่จะลดฝุ่นลดละอองหรือว่าป้องกันคราบของยางมะตอยอย่างที่สี่เราก็จะมีการเคลือบไฟหน้าไฟท้ายเพื่อที่จะรักษาไฟหน้าให้ไม่หมองนะครับให้เสื่อมช้าที่สุดส่วนต่อมาเราก็จะมีการเคลือบทั้งคันที่เกี่ยวกับตัวรถให้นะครับแล้วก็เคลือบกับพลาสติก ทั้งหมดที่เป็นคิ้วโครเมียมของรถทั้งหมดสุดท้ายแล้วเราก็จะมีการอบฆ่าเชื้อโรคภายในรถในส่วนของตัวอบโอโซนอบสปาให้ด้วยนะครับซึ่งโปรแกรมนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะสมสำหรับทุกๆคนนะครับที่ไม่มีเวลาในการดูแลรถซึ่งมันก็จะช่วยทำให้รักษาผิวรถเป็นระยะเวลายาวนานโดยทำความสะอาดค่อนข้างง่ายใช้น้ำลูบใช้ผ้าเช็ดก็ออกหมดแล้วต้องบอกเลยว่าถ้ามาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกที่ แอล พี เค แล้วถ้าดูแลรถยากขึ้นทำความสะอาดยากขึ้นไม่ใช่ที่นี่ครับทำที่นี่ต้องดูแลง่ายต้องรักษาง่ายและรถจะต้อง สวยวาวเป็นประกายอยู่ตลอดเวลานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าคิดถึงรถคิดถึง แอล พี เค ครับขอบคุณมากครับ